ดีครับ
รีวิวให้หนูแน่
ครับ เอ
ผู้บริการได้เป็นไหนหนูได้
อ รีวิวไอ้เซลเนี่ยเซลอยากเว้าน้ำแห้งสวัสดีครับ
ครับ
มากันจะคนนี่
มาจากสามคนครับ
สามคนกินข้าวกินปลายัง
ครับ
เซลหาข้าวให้กินบ่
สั่งไว้แล้วค่ะกะเพรารวมมิตร
โอเคแล้ว
เออ
บริการดีแห้ง
บริการ
เดี๋ยว
บ่ท่านได้ถามเลยเซลหยิกหลังไปหรือเปล่า
ไอ้ บอกว่าบริการดีดี
อ๋อบริการดี
เพราะว่า อาจจะมาซื้อใหม่อีกคันหนึ่งครับ
ขอบคุณหลายๆโอ้รถคันนี้สั่งพิเศษหรือว่ายังไงหรือว่า
ไม่ค่ะรถคันนี้เข้ามาแค่5 วัน
เออใช่เพราะว่าหัวเตรีวิวรถไปคลิปยังว่าท่านไหนลงเลย
แมนค่ะ
จอดอยู่ข้างหลังนั่น
แมนค่ะ
ยังว่าท่านไหนลงเลยแล้ว
ก็
แล้วเพิ่
ไม่
เลยมา
นก็มา
น้อยมากไม่80,000โล
แมนเพิ่นมาจากชลบุรีแมนค่ะเพิ่น
ปี 2015
มาจากชลบุรี
มาเบิ่งรถวันที่3
โอ้มาเบิ่งรถเองเลยโอ
ครับ
แมนค่ะวันที่ 3วันที่ 6รับรถเลย
้ เฮ็ดสัญญาไว้บ่
มือเดียว
มือเดียวครับเดียวครับ
มือเดียวอาชีพหยังครับนี่
บริษัทครับ
บริษัทอ๋อมีเครดิตบ่
มีครับ
มีเครดิตนำ
ประวัติดีมาก
อ๋อประวัติดีนะครับถึงว่ามือเดียวอนุมัติพอปกติถ้าบ่มีเครดิตก็ประมาณ3
จ้ะ
มื้อ
จ้ะ
นะครับผมเซลล์เว้าดีเว้ามวน
มือเดียว เบาดีว่ามวนครับ
คนบ้านใดนี่
คนกำแพงเพชรครับแต่ว่าอีสาน
กำแพงเพชร อ๋อแต่เว้าอีสานคือได้เว้าอีสานคนกำแพงเพชร
ไปเรียน ท่าอุบลไปเรียนท่าอุบลครับ
อ๋อไปเรียนอยู่บนได้เมียล่ะทางไหน
ครับ พี่เกครับ
สีเกตอ๋อ เอาใส่
เออ
ได้อยู่สั้นต้องได้
ได้ครับได้ครับ
เราอันนี้ไปไหนอ้ายบ่
อายครับอาย
อ้ายโอ้อ้ายเป็นคนทางไหนกำแพงเพชรคือกัน
พี่เกด
สีเกตอ๋ออ้ายเมียอ๋อกินข้าวกินปลาก่อนเด้อจังเมื่อเด้อนะครับ
อายเมียครับ ครับ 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 โอเคครับ
ถูกใจสวย
สวยครับถูกใจครับ
มีคันที่ 1ที่2ที่3อย่าลืมแนะนำหมูแนะนำพวกมาเด้อ
มีครับ แนะนำน้องอยู่ครับแนะนำ
แนะนำมาเดี๋ยวให้
เสื้อหวานเด้อ
เซลแจ้งลงค่าแนะนำให้
ได้ครับ
นะครับสิได้บ่เสียค่าน้ำมันเฮาผ้ามานะครับขอบคุณหลายๆเด้อออกรถไปกะพุทธังเป็นเงินธรรมังเป็นทอง
ครับ ครับครับ ครับ
สังฆังเข้าของไหลมาเทมางานมั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยไปหนาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับเซลดีนะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับ เจอแน่นอนครับแน่นอน
ถ้าเซลบ่ดีคอยสิได้เอาออก
ฝากเสื้อหวานด้วยนะคะ
บริการดีบริการดี
บริการดีเอามาฝากเบอร์นะครับผมเซลน้ำหวานเปิดแมสนี่ลูกค้าเบิ้งนะฮะ
จ้า เดี๋ยวจะ บอกเดี๋ยวเขาแนมมาเห็นความงามเนาะ
แมนความงามความ
จ้าก็ฝากติดตามเซลน้ำหวานเนี่ยด้วยค่ะสนใจก็โทรมาเลย 0801949402 หรือว่าทักเฟซบุ๊กมาด้วยค่ะเฟซบุ๊กน้ำหวานปียาวดีจ้า
น้ำหวานปิยาวดีภาษาไทยเนาะ
แม่จ้ะ จ้าโทรหาได้24
นะครับผม
ชั่วโมงด้วยค่ะ
บตีน้ำผัวนะ
บ่ตีค่ะมีผัวแล้วก็มีได้อีกว่าแม่นหนีเท่ากับสอได้ถึงสิมีแล้วมีบ่ได้เนาะ
อ๋อ โอเค
จ้าต้อนรับ FC ยังมากค่ะพี่น้องคะขอบคุณด้วยค่ะ
เอา บอกหัวมนสื่นเด้อพี่น้องเด้อเซลน้ำหวานนะฝากเพิ่นไว้แน่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง
แมนค่ะ
FC
จ้า
เดือนนี้ปล่อยจะขั้นแล้ว
เดือนนี้ปล่อยไป
2 เดือนนี้สิปล่อยจะขั้น
10 คันค่ะเพราะว่าสิหาเงินเติมน้ำมันไปนครพนม
10 คันนะครับ ไปอย่างนครพนม
เพิ่นเป็นงานบวงสรวงเพิงองค์ปู่ศรีสัตนคราชวันที่7 เดือน 7ข่อยเคยไปขอพรไว้ว่าให้ขายรถได้15
อ๋อ 7เดือน 7
คันแล้วข่อยสิกลับไปข่อยสมหวังข่อยก็เลยไปทุกปีแล้วก็ไปขอให้ยายเดินได้
เราเดินได้ยัง
เดินได้แล้วค่ะโอ้ยยางซื้อเหล่าสบาย
ปัจจุบันล่ะ อ๋อสุดยอดเลยที่ไหนนครพนม
นครพนมองค์ปู่ศรีสัตนคราช
ปู เราไปอุดรมานี่ไปอุดรน้ำขาวมานี่
อุดรเดี๋ยวสิไปตั้งหากสิไปวันที่7
ไปต่างหาก
เดือน 7คือกัน
อ๋อกลับไปอุดรก่อนแหละก็เลยไป
จ้ะ นครพนม
นครพนมเอาฝากเซลน้ำหวานไว้นะครับเรื่องนี้ก็เรื่องสายมู่นะครับผมเอา
จ้ะ จ้ะ จ้ะมากหลาย
มักหลายมักแห้งมื้อนี้เสี่ยยะกับเซลน้ำหวานไป ก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ